ดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในช่วงเวลาทุ่มกว่าๆเหมือนเดิมครับเพื่อนครับวันนี้มาช้าดีกว่าไม่มาครับก็มาแล้วครับนี่คือเจ้าตัว Isuzu Mu 7 ปีโฉมปี 2018 เพื่อนๆครับเจ้านี่มาขุมพลังนี่เลยเครื่อง 3,000 ดีเซลเกียร์ออโต้177 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรครับเพื่อนๆครับ มันมาแล้วมาอยู่ 3 คันนะเพื่อนๆนะฟังดีๆนะ 3 คันแล้วเลขไมล์2คันนะครับ2คัน มี เลขไมล์อยู่ 90,000 กว่าๆกับแสนหน่อยๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกัน3คันเลยแล้วก็จะแถมอีกคันหนึ่งเดี๋ยวคันไหนเดี๋ยวไปดูกันนี่คือโฉมหน้าเขานะ รถมาจากองค์กร พอดี ก็รีบมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับอาจจะ มืดหน่อยนะครับก็ มาเลือกดู กันว่าสนใจคันไหนอ่ะคันแรกคันนี้ ภายในเอี่ยมอ่องอรไทยมากเบาะหนังเป็นสีเบจ กุญแจได้2ชุดนะครับคันนี้ นะ อ่ะกุญแจได้2ชุดนะครับ เอกสารประจำรถก็ นี่เลยปี 2000 ใกล้ๆเลย18นะเพื่อนนะ เอากล้องซูมไม่ออกโอเคปี 2018 นะครับเพื่อนนะโอ้มันมืดกล้องผมมันมองไม่เห็นลำดับที่1นะ เครื่อง 3,000 อ่ะอ้าว2018ภายจอนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนนะเกียร์ นะครับโหเกียร์เขา ทรงสปอร์ตจอทัชสกรีนนะครับขนาดน่าจะดูทรงแล้วน่าจะเป็นเกือบ10 นิ้วนะเพื่อนนะ นี่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 101,266 ที่วิ่งไปนะ ราคาบอกเลยเพราะว่าราคาเขาแจ้งมาแล้ว 769,000 บาท 3 คันนี้ใครเลือกก่อน ได้ก่อนจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันและที่สำคัญซื้อสดไม่มีแวตเช่นเคย นี่สวยๆแบบนี้ มีเพื่อนๆถามหาผมเยอะนะถามผมเยอะเลยว่ามีไหม Isuzu Mu 7 อยากได้ MPV อยากได้รถบ้านมาใช้นี่แหละครับราคา ออกห้างล้านกว่านะเพื่อนนะ ไปคันที่2คันที่2เนี่ย ก็คือนี่จะให้มาดูว่าเครื่อง เสียงเครื่องอะครับเหมือนกันทุกคันเลยนะ นิ่งมาก นิ่งมากและคานเดิม นี่น็อต ดวงวันจะชัดมากอันนี้คือไม่ขยับนะเพื่อนนะ ไฟหน้าเป็น ตัว ไบซีนอนโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเลี้ยวแล้วก็มี Daytime Running Light ให้นะครับ สวยงามเพื่อนๆนี่รถคือวิ่งผ่าฝนมาแน่เลย อ่ะคันที่สอง คันที่สองเบาะอาจจะใช้งานประมาณนี้นะเพื่อนนะ เบาะเป็นไฟฟ้านะเพื่อนนะ นี่มาดูคันนี้เลขไมล์ก่อนเลย 93,550 ว้าวว้าวมาก อ่ะกุญแจได้กี่ลูก กุญแจได้มา2ดอกเหมือนกันนะครับกุญแจสำรองไม่เคยใช้เลย นี่ ทัชสกรีนนะครับ นี่ครับสามารถต่อเบอร์เชื่อมบลูทูธดูหนังฟังเพลงว่าไป อ่ะปี18นะครับปี2018ลำดับที่1เครื่อง 3,000 177 แรงม้า380 แรงบิดย้ำอีกทีราคา 769,000 บาท ใครทันก็ โทรมาในระหว่างคลิปได้จอง 5,000 บาทล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไปแน่นอน รถเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับมิวเซเว่น ก็ได้แต่รอครับตอนวันนี้มาแล้ว3คันนะครับ3คันนะครับ อ่ะผมดูคันแรกก่อนกทอะไรเผื่อเพื่อนๆ คันแรกเป็น7กไก่สบริษี1862อันนี้เลขไมล์101,000 101,000แล้วคันนี้ 90,000 กว่า7เนี่ย7กไก่สบริษี1858โอ้ทะเบียนสวยด้วยคันนี้เอาเลขมาอีกที อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ คันนี้เลขไมล์ 93,000นะเพื่อนๆนะ ดูไว้นะ ต่อไป คันที่ผมจะแนะนำคืออาจจะข้ามช็อตไปนิดนึง นี่คือเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo แคปตัว E แคปเตี้ยแต่สวยมากปี 2015 ลึกหน่อย อันนี้เพื่อนๆที่จะเอาไปค้าขายนะ ฟังผมเลยแล้วก็ราคา 369,000 บาท เลขไมล์แค่ 32,000 30 กิโลเพื่อนๆดูแอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในยังกริบอยู่เลย เนี่ย เพื่อนดู สวยมาก ปี 2015 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิมเพื่อนๆอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะ 150 ม้า อันนี้คือแถมให้นะในคลิปนี้ เห็นแล้วสวยอยากให้เอาไปใช้ ซื้อสดไม่เบียดสักบาท มีโครง เหล็กให้เรียบร้อยอันนี้ลงเล่มเรียบร้อยนะเพื่อนนะเป็นลง เล่มให้เรียบร้อยนะครับเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวตำรวจเรียกนะ ไปนู่นเลยคันสุดท้าย Isuzu Mu 7 ปี 2018 นะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลนั้นเพื่อนนะ 177 แรงม้า 380 แรงบิด 769 ราคาเดียวไป ต่อคันที่ 3 อ่ะเบาะ ฝั่งนี้จะมีหน่อยนะธรรมดานะครับการใช้งานอุ้ยคันนี้มาดูเลขไมล์เลย 90,000 กับ 884 คันที่ 2 8 993 ใช่ไหมห่างกัน 2,000 กิโลจัดไปเพื่อน คันที่ 3 ผมว่าเลขไมล์น้อยสุดนะ นี่ กุญแจได้ 2 ลูก อุ้ยแอร์เย็นมากเพื่อน เปิด 19 เลย <laughs> นี่แหละครับคอนโซล มาดูเล่ม ประจำตัวนี่ครับ เราขายความชัดเจนครับ ปี 2018 เครื่อง 3,000 3,000 มัวมัวเหมือนคนแก่เลยทีเดียว <laughs> โอเคเพื่อนสเปคเดียวกัน 3 คันนะครับ มี 90,000 อยู่ 2 คันอยู่กับแสนกับ 1,000 อยู่ 1 คัน สนใจคันไหน ทักผมมา หรือไม่ทันก็โทรมาเลย 0830105050 รอรับสายอยู่เช่นเคย นี่คือรถที่เข้ามาใหม่แล้วเป็นรุ่นที่เพื่อนๆอยากได้มากๆก็คือ เจ้าตัว Miss ไม่ใช่ <laughs> Isuzu Mu 7 ปี 2018 มาเอาเลย ใครสนใจรีบโทรมา 0830105050 สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ